ไป
ร้านติ๊กเย็นตาโฟสองสีนะฮะ
จัดไป
อืม
เป็นไงหอมไหม
หอมกระทะ
หอมกระทะเออของพี่เป็นเหมือนกัน
หอมเส้น ใช่ครับ
คือเขาผัดผัดกระทะต่อกระทะครับแล้วก็ไฟค่อนข้างแรงทำให้เออน้ำมันมันไปโดนกับกระทะแล้วก็กลิ่นกลิ่นของกระทะขึ้นมา
อ่าคือ
เคลือบอยู่ในเส้น
มันแห้งแล้วมันไม่เลี่ยนนะฮะ
เออมันแห้งนี่ทุกคน
ใช่เขาผัดแห้งมันไม่เลี่ยน
เออ จานนี้เท่าไหร่ครับพี่นัทครับ
ตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าหกสิบเองประมาณนั้นอืม
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเองฮะธรรมดา
อืม อ่า
พิเศษก็หกหกสิบหกห้าประมาณนี้
มาลองดู ตอนนี้ของเราก็นี่เลยตามนี้ครับอันนี้จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำพี่วิทย์หมดไปแล้ว แล้วนี้ซุกี้แห้งก็เกือบหมดไปแล้วแล้วของน้องนัทก็ชามที่สาม
ครับคั่วไก่
อีกสองชามอยู่โน่นครับโน่นโดดอยู่โน่นละ
นะฮะรอไปแล้วสอง
อ่าอร่อยไม่อร่อยกินกันสองคนครับ มาตามมาตามมาได้เนาะน้องนัทเนาะ
ครับเดี๋ยว
ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับติ๊กเย็นตาโฟสองสีครับทุกคนหยุดทุกวันที่หนึ่งและสิบหกครับอ่าที่ร้านมาเปิดตั้งแต่เช้าปิดก็บ่ายๆเย็นๆแหละนี่มากินตามพี่นัทกันได้
อ่าเดี๋ยวปิดด้วยอีกหนึ่งคำนะฮะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อันนี้อะไรอันนี้เมนูอะไร จัดไป ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นแห้ง
เต็มๆแบบนี้เลย
หอมกระทะไปลองกันครับไป ครับแล้วโต้นี่พี่วิทย์ก็นี่ครับมากินกันครับทุกคนบ๊ายบาย อ่ายอดเยี่ยม